สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับยูทูบเบอร์ใหญ่นะครับ อุ้มเขยภูเก็ต in Korea นะครับพี่น้อง ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งทีหลังก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้เฮ็ดโอ บ่มีโอนะครับ เอา มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศแถวโรงงานเก่า ตั้งแต่แถวก่อนพู้นล่ะพี่น้อง ว่าบรรยากาศมันเป็นตาอยู่ส่ำใดนะครับ บรรยากาศสิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์โดยรอบนะครับ ความเป็นอยู่ วิถีชีวิตความเป็นอยู่แถวบ้านนอกนะครับ ว่ามันเป็นตาอยู่บ่ ไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับ เขตที่ผมอยู่เขตเก่ามันสิเป็นบ้านนอกนะครับพี่น้อง ก็สิเป็นบรรยากาศภูมิทัศน์ มีทุ่งนานะครับ ติดทุ่งนา แล้วก็มีภูเขาแหน่ บ่หลายพี่น้อง ภูเขาบ่หลายนะครับ ครับ บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ครับ ผมมักจั่งซี้แหละครับ การใช้ชีวิตอยู่เขตบ้านนอก พากันปลูกผักปลูกหญ้า หาอยู่หากินมันง่ายพี่น้องนะครับ ประหยัด ประหยัดได้หลายนะครับ นี่ครับพี่น้อง ทุ่งนาบ้านเขา ช่วงข้าวเหลือง ช่วงหน้าเขาเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง ช่วงหน้าเขาเกี่ยวข้าวนะครับ ผลผลิตการเกษตรของเขานี่ ผลผลิตดีพี่น้อง ไร่หนึ่งนี่ได้หลายอยู่นะ ตามที่ผมเบิ่งนะ ประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ สำหรับส่วนตัวผม ผมมักบ้านนอก ผมมักบ้านนอกหลายกว่านะครับ อันนี้ช่วงหน้าทำการเกษตรเบิ่งพี่น้องนะครับ และอันนี้ภาพนี้น่าจะเฮ็ดโอวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เลิกงาน ช่วงเลิกงานก็สิพากันมาเฮ็ดแปลงปลูกผัก เฮ็ดแปลงไว้ถ้าปลูกผัก เห็นบ่ เขาสิมีคลองน้ำน้อยๆนะพี่น้อง ข้างหลังนี่ครับ คลองน้ำน้อยๆ เขาสิฮอดหน้าทำการเกษตร เขาสิปล่อยน้ำมาให้เกษตรกรบ้านเขาได้ปลูกผักปลูกหยังกันนะครับ เขาปล่อยน้ำมาสิปุ๊บ มันก็สิมีท่อปล่อยลงนาอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง นี่แหละ ช่วงหน้าเกษตรเขาก็สิปล่อยน้ำมานะครับ น้ำบ่ขาด น้ำทำการเกษตรเกาหลีนี่ พอแต่ฮอดเวลาเขาปล่อยมาโลดพี่น้องนะครับ บ่ต้องรอยากนะครับ เลิกงานมาก็พากันมาเฮ็ดแปลงไว้ถ้าปลูกผัก ซื้อผัก ซื้อแตง ซื้อพริก ซื้อหยังมาลงนะครับ ซื้อบักเขือนะครับ บางทีก็เอาเม็ดผักจากบ้านเฮานะครับ พวกอิหยังก็ ผักอีตู่ โหระพา ใบกะเพรา ผักกะเพรานะ พากันเอามาลงนะครับ ผักนี่หน้าร้อนบ่ได้ซื้อกินพี่น้อง พอแต่ฮอดปีฮอดฤดูกาลมาก็ซอยกันจั่งซี้พี่น้องนะครับ อันนี้พากันลงแตงนะครับ คลุมผ้าคลุมหยัง ผ้าคลุมดินครับ พวกปุ๋ย เฒ่าแก่เพิ่นสิซื้อมาไว้เลยพี่น้อง เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็มักปลูกของคือกันนะครับ เพิ่นมักปลูกของ มักทำการเกษตรคือกันนะครับ นี่ต้นพริก ปลูกพริก แต่ว่าการปลูกผักนี่ ผมรู้สึกว่าปลูกง่ายครับ อันดินเกาหลีนะพี่น้อง ปลูกหยังก็งามนะครับ เบิ่งต้นพริกดู ใบเขียวแหล่ดีปานหยังพี่น้อง เบิ่งครับ มันงามหลายจนมันหนาจนได้ตัดยอดมันออก เอาตัดไปกินก็ได้นะครับ ยอดพริกนี่ครับ เฮ็ดใส่แกงอ่อมแกงหยังก็ได้พี่น้อง อันนี้ฮอดหน้าเขาเฮ็ดนา ข้างคันแทนา ข้างคลองน้ำ ก็สิปลูกผักได้นะครับ เอาผักมาปลูกได้ พวกผมก็ปลูกแตง ซอยกันสักหลักปักข้างนะครับ ปลูกหยังขึ้นก็งามครับพี่น้อง ดินเกาหลีนะ ยาฆ่าแมลงนี่บ่ได้ใช้เลยพี่น้องนะครับ ยาฆ่าแมลงนี่บ่ได้ใช้เลย ถ้าแม่นประเทศไทยบ้านเฮานี่ บ่ใช้บ่ได้นะครับ บ่ได้กินนะครับ ประเภทยาฆ่าแมลงนะ นี่ปลูกถั่วขึ้น ปลูกถั่วปลูกแตงขึ้นก็พากันเฮ็ดข้างให้มันนะครับ เฮ็ดนั่งร้านเฮ็ดหยังให้มันนะครับ สานเชือก เอาเชือกมาสานขึ้นเป็นตาข่าย แล้วก็เป็นตาข่ายให้มันได้ปีนขึ้นไปนะครับ อันนี้ความรู้วิชาเกษตรกรที่เคยเฮ็ดอยู่บ้านนะครับ ก็เอามาใช้อยู่เกาหลีพี่น้องได้ใช้นะครับ อยู่นำบ้านนอก นี่พี่น้อง หลังบ้านเถ้าแก่เพิ่นก็ถมดิน ถมดินไว้ให้ลูกน้องปลูกผัก อยู่หลังบ้านเถ้าแก่ก็ปลูกอีกคือกันนะครับ พื้นที่หลายนะครับ ปลูกผักปลูกพริก เพราะว่าต่างชาติอยู่นำกันหลายนะครับ คนจีนหลายนะครับ โรงงานผม โรงงานเก่านะ ก็ได้กินกันเบิดโรงงานนะครับ หลังห้องพักข้าง ว่าแต่มีดินพี่น้อง ปลูกเบิด พวกสะระแหน่ ผักอีตู่ ผักกะเพราจั่งซี้พี่น้อง เอามาลงเบิดเลยนะครับ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งพวกผักอีตู่นะ ผักอีตู่ โหระพากับสะระแหน่นะ ถ้าเม็ดมันแก่แล้วมันหล่นลงดินนะพี่น้อง ปีต่อไปมันขึ้นเองเลยนะครับ บ่ได้ต้องลงใหม่ยากนะครับ ไปขุดเบี้ยมัน ขุดเบี้ยที่มันเกิดขึ้นมาแล้วครับ มาฝังดินใหม่นะครับ ย้ายมาปลูกใหม่นะครับ ผลผลิต เขือยาวอิหยังหมู่นี้นะพี่น้อง งามคักนะครับ แตงได้เป็นหน่วยก็ได้กินกันนะครับ กินบ่ไหวนะครับ หลายคัก เป็นปลูกขายก็ได้พี่น้องนะครับ ถ้าสิขายนะครับ พี่น้อง แตงกะดกนะครับ พริกกะดก ปลูกหยังขึ้นก็งาม ปลูกหยังขึ้นกะดกนะครับพี่น้อง ดินเกาหลีปลูกของง่ายครับ พริกแห้ง อันนี้พริกเริ่มสุก พริกแห้งนี่ ได้เก็บเฮ็ดพริกแห้งนะครับ ตากแห้งไว้ แล้วก็เฮ็ดพริก ตำ พากันคั่ว ตำพริกผงไว้นะครับ ได้กินตลอดปีเลยนะครับ ปีต่อปีเลยนะครับ พริก บ่ได้ซื้อพริกแห้งกินนะครับ อันนี้ก็ผลผลิตการเกษตรนะครับ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็รวมกลุ่มกันกินนะครับ อีสานบ้านเฮา มีลาบ มีก้อย มีป่น มีตำบักหุ่ง มีหยังก็เฮ็ดกินกันนะครับ นี่พี่น้อง ผักนี่บ่ได้ซื้อนะครับ กินบ่ทันละไป ทิ้งหลายนะครับ ช่วงเข้าหน้าหนาวนี่ครับ เก็บบ่ทัน มันหลายเกินไปนะครับ มีฮอดเขียด <laughs> มีฮอดเขียดพี่น้อง เขียดเกาหลี ช่วงที่เฮ็ดยกร่องปลูกผักนะ เฮ็ดขุดดินขุดหยังปลูกผักนะพี่น้อง เขียดหลายนะครับ เขียดเกาหลี บ่ย้านคนนะครับ พอแต่บ่ย้านคนมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้พี่น้อง มาอยู่ในถังแล้วครับ เตรียมถ้าหมกหรือว่าแกงใส่หน่อไม้ส้ม <laughs> หากินครับ อันนี้พากันไปไต่ยามมื้อคืนนะพี่น้อง เอาไฟโทรศัพท์นะครับ ไฟโทรศัพท์ส่องจับเอา นี่ครับ บ่เห็นแต่กบนะครับ กบบ่ทันได้เห็นนะครับ เขตผมอยู่นี่บ่เห็นมีกบนะครับ แต่ว่าเขตอื่นเห็นเพิ่นมีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องนี่ครับ ผมว่าผมมักบรรยากาศแถวบ้านนอกจั่งซี้หลายกว่านะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องว่าเขตบ้านนอกกับเขตในเมืองพี่น้องมักแบบใดกว่ากันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผม ผมก็มักเขตบ้านนอกนะครับ การดำรงชีวิต การปลูกผักปลูกหญ้ามันง่ายนะครับ ผมมักแบบนั้นหลายกว่านะครับพี่น้อง ก็หาแนวมาให้เบิ่งประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็เป็นเขตโรงงานเก่าที่เคยอยู่นะครับพี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ผมแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ